บางจังหวัดพยายามจะจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการระบาดนะคะ อย่างที่จังหวัดตรัง แต่ก็พบปัญหาการคัดค้านจากชาวบ้านเจ้าหน้าที่พยายามจะทำให้การจัดตั้งนั้นสำเร็จลงพื้นที่ไปสร้างความเข้าใจและการรับรู้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเรียกประชุมลูกบ้านในหมู่บ้านตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ สร้างการรับรู้กรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลจะใช้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมาเป็นศูนย์พักคอยระดับชุมชน โดยจะใช้รองรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ และใช้สำหรับกักตัวผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่ควบคุม แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะเห็นว่าศูนย์เด็กเล็กก็ตั้งอยู่ในชุมชน ส่วนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้ต้องเร่งตรวจเชิงรุกค่ะ พบผู้ติดเชื้อในอัตราสูงอยู่ในบางชุมชน ทีมแพทย์ชนบทโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ร่วมกับทางเทศบาลตรวจคัดกรองเชิงรุกนะคะ ตอนนี้ทำไปได้แล้ว แปด ชุมชนจากเป้าหมาย สิบห้า ชุมชน แต่ในภาพรวมของเทศบาลนครหาดใหญ่มีกว่าร้อยชุมชน ก็ต้องพยายามเพิ่มการตรวจเพื่อลดอัตราการติดเชื้อค่ะ ไปดูกันที่ยะลานะคะ โรงพยาบาลยะลาและเทศบาลเทศบาลนครยะลาค้นหากลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นกลุ่มผู้ค้าและผู้ใช้บริการที่ไปใช้บริการภายในตลาดสดเมืองใหม่กว่า ห้าร้อย คนค่ะ ป้องกันการระบาดที่คาดว่าอาจจะกลับมาสูงอีกครั้งหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการนะคะ เป้าหมายการฉีดวัคซีนร้อยละเจ็ดสิบของประชากรในจังหวัดยะลากว่า สามแสน คนก็เป็นอีกเป้าหนึ่งที่พยายามจะไปให้ถึงค่ะ